เที่ยวลาวนะครับ เที่ยวลาว ออก เดินทาง ยี่สิบ ออกเดินทางวันที่ยี่สิบเดือนเก้า ปีหกสิบหกนะครับ เที่ยวลาวออกเดินทางที่ยี่สิบ ด้วยสายการบิน สองหนึ่ง สี่สี่ เอ้ยหก หกหนึ่ง หกสองสี่สี่ กลับด้วยหกสามสี่สี่ สายการบิน ที จี สายการบิน ที จี หกหนึ่งสี่สี่ หกสองสี่สี่ หกสามสี่สี่ นะครับ เที่ยวลาว สี่สี่ ไปเที่ยวลาวพัฒนา ด้วยสายการบิน ที จี หกหนึ่งสี่สี่ หกสองสี่สี่ หกสามสี่สี่ สามสายการบินนะครับ ที่นั่ง เบอร์หกหนึ่ง หกสอง หกสาม และสี่สี่ ที่นั่ง วี ไอ พี บรรจุตั้งแต่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ สองร้อยสี่สิบสี่ สามร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ ต่อเที่ยว ขอให้เที่ยวสนุกนะครับ รถ เครื่องบินออก เริ่มออกเดินทางวันที่ ยี่สิบ เดือนเก้า หกสิบหก นะครับ เครื่องบิน ใครที่จะโดยสารไปกับเครื่องบิน สายการบิน หกหนึ่งสี่สี่ หกสองสี่สี่ หกสามสี่สี่ เชิญได้นะครับ ท่องเที่ยวสปป.ลาวครับผม ใครจะไปตีตั๋วรอเลยนะครับ มีที่พักให้ สะดวกสบาย โรงแรม วี ไอ พี หกดาว ห้าดาว สี่ดาว สมาชิกท่านไหนพร้อมที่จะเดินทางนะครับ รีบไปซื้อตั๋วได้เลยนะครับ ขอบคุณครับผม